สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนิรมนพุ่มพวง เป็นลูกเสือมัคคุเทศก์ประจำกศนอำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายกค่ะ รหัสประจำตัวลูกเสือมัคคุเทศก์สามสองห้าศูนย์สี่ ชื่อเล่นชื่อแป้งค่ะ ศาลเจ้าพ่อองครักษ์ตั้งอยู่ที่หมู่เจ็ดตำบลทรายมูล อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายก ศาลเจ้าพ่อองครักษ์เป็นศาลเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองนครนายก มีประวัติความเป็นมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า เป็นสถานที่เคารพศรัทธาของชาวนครนายก และผู้ที่สัญจรไปมา ศาลแห่งนี้นอกจากมีความศักดิ์สิทธิ์ที่เลื่องลือแล้ว ยังมีตำนานที่เป็นที่มาของชื่ออำเภอองครักษ์ในปัจจุบันด้วย มีเรื่องเล่าว่าเมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าได้เสด็จประพาสโดยเสด็จพระราชดำเนินทางชลมารคไปยังเมืองปราจีนบุรี ได้เสด็จผ่านมาตามแม่น้ำนครนายก และได้ทรงประทับแรมณบริเวณริมแม่น้ำนครนายก ซึ่งเป็นที่ตั้งของศาลเจ้าพ่อองครักษ์ในปัจจุบันค่ะ ระหว่างที่ประทับอยู่ นายทหารราชองครักษ์ได้ป่วยและถึงแก่กรรมลง พระองค์จึงทรงมีพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตั้งศาลขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์ และด้วยเหตุที่บริเวณหน้าศาลเป็นวังน้ำวน แม่น้ำไหลเชี่ยวมาก จึงมีความเชื่อว่ามีจระเข้เจ้าพ่อองครักษ์อาศัยอยู่ หากจะนำเรือผ่านหรือสัญจรไปมาในบริเวณคุ้งน้ำดังกล่าว จะต้องทำพิธีเซ่นไหว้ด้วยมะพร้าวอ่อนเสียก่อน จึงจะผ่านไปได้อย่างปลอดภัยค่ะ และด้วยความเชื่อที่ว่าน้ำบริเวณนั้นเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ จึงได้นำไปเข้าพิธีพุทธาภิเษกในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าค่ะ ลูกเสือมัคคุเทศก์ยินดีให้บริการค่ะ